ถึงหวยแดกก็เต็มใจให้แดก ไม่เห็นแปลกโดนแดกประจำ
อยากโดนช้อนแกงว่ะ จับปะโพ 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 อยากโดนช้อนแกงว่ะ
บ้านเรามีแมวนะ เธอชอบแมวไหม บ้านอยู่ไม่ไกลถ้าเธอจะไปก็ไป ได้ตามใจ Netflix ก็มีเธอจะดูเรื่องไหน
จะให้กูเปิดตัวแฟนตอนนี้ได้ยังไง แล้วถ้ากิ๊กกูเสียใจ ใครจะรับผิดชอบ
Kejam itu kau fitnah.
ตายแล้วแถวนี้มีกระเทย
เขาบอกว่าแค่ สามเปอร์เซ็นต์ของโลกที่ทำแบบนี้ได้อะก็คือต้องเอา สอง นิ้วนี้ไขว้กันอย่างนี้ เอานิ้วโป้งมาชนกับนิ้วกลาง แล้วก็ดึงนิ้วชี้ออกมาให้ได้ แบบนี้ ถ้าทำได้นะ กดไลค์เลย follow เลยนะ